สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการถอดสลักข่าวนะครับวันนี้คงจะต้องพูดกันถึงเรื่องการลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของท่านนายกเมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับรวมทั้งเรื่องของประเด็นเศรษฐกิจไทย ตกลงว่าเศรษฐกิจไทยทำท่าว่าจะชะลอตัวหรือว่าเริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาถอดสลักกันในช่วงที่2แล้วก็ช่วงสุดท้ายครับเนื่องจากว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันแรงงานแห่งชาตินะครับก็คงจะต้องมาถอดสลักกันในเรื่องนี้ด้วย นะว่าปัญหาเรื่องแรงงานทั้งในระดับโลก ที่มีมุมมองมาจากทางองค์กร ILO ก็ดีหรือว่าทางกลุ่มผู้ใช้แรงงานของบ้านเราก็ดีนะครับเขามีความคิดความเห็นตลอดจนการเคลื่อนไหวกันอย่างไรบ้างนะในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสำคัญของพวกเขา มาที่ประเด็นเรื่องแรกครับเรื่องการลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งดูเหมือนว่าประเด็นว่าการลงพื้นที่นี้เป็นประโยชน์ดีไม่ดีอย่างไรนั้นค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่า เสียง ให้ความเห็นในทางบวกนั้นค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับ แม้ว่าในการลงพื้นที่แต่ละครั้งนั้นอย่างที่เราทราบกันนะครับก็คงจะต้องระดมเจ้าหน้าที่ตลอดจนหน่วยงานต่างๆมา ทำหน้าที่ตลอดจนการที่จะต้องจัดประชุมกัน เพื่อที่จะประมวลปัญหาให้ท่านนายกรับรู้รับทราบกันนะครับก็เป็นงานที่เจ้าหน้าที่เองก็คงจะเรียกว่ามีงานกันเต็มไม้เต็มมือทีเดียวนะครับในช่วงที่ท่านนายกลงพื้นที่หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ลงพื้นที่กัน แต่ว่าเสียงตอบรับนั้นเราสามารถที่จะฟังได้จากมุมมองของหัวหน้าฝ่ายค้านนะครับ ซึ่งทางหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเองก็ให้ความเห็นในทางที่สนับสนุน แล้วก็ยอมรับนะครับว่าการลงพื้นที่ของท่านนายกนั้นเป็นประโยชน์ แล้วก็ขณะเดียวกันในเรื่องที่หากว่าปัญหาของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นถ้าจะมีรัฐมนตรี หรือว่าผู้ที่มีอำนาจโดยตรงจากรัฐบาลได้ทำหน้าที่ลงไป ในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับซึ่งความคิดนี้ก็ดูจะตรงกันกับที่ท่านนายก จะได้มีการดำเนินการต่อไปนะครับโดยที่ท่านนายกยืนยันชัดเจนครับว่าในการลงพื้นที่นั้นแล้วก็ฟังการบรรยายสรุปนั้นในขณะนี้ปัญหาของการบริหารงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้เองก็ยังมีความไม่เป็นเอกภาพ การที่หน่วยงานต่างๆซึ่งมีจำนวนมากนะครับท่านนายกบอกว่ามีถึง17กระทรวง 66 หน่วยงานด้วยกันนะครับที่มีหน้าที่ที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับงานซึ่งนโยบายหรือว่ายุทธศาสตร์สำคัญที่รัฐบาลรวมทั้งรัฐบาลชุดนี้ด้วยได้ขับเคลื่อนนะครับก็คือการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนานะครับแต่ว่าการจะนำนโยบายต่างๆเหล่านี้เข้าไปปฏิบัตินั้นหน่วยงานต่างๆมีเป็นจำนวนมากการบูรณาการเข้าด้วยกันนั้นเนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นการที่จะต้องดำเนินการให้การทำงานมีความเป็นเอกภาพอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาล ภายใต้การนำของท่านนายกท่านก็ประกาศว่าจะต้องมีการดำเนินการกันอย่างจริงจังนะครับแล้วก็คงจะต้องมอบหมายให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภาเนี่ยก็คงจะต้องทำหน้าที่คล้ายๆเป็นเจ้าภาพที่จะลงไปในพื้นที่แล้วก็ทำให้การบูรณาการหรือการประสานงานการทำงานให้เป็นเนื้อเดียวกันของ 17 กระทรวง 66 หน่วยงานนั้นเป็นจริงเป็นจังขึ้นมานะครับมีประเด็นเรื่องหนึ่งที่ท่านนายกก็ได้ไปติดตามเรื่องด้วยนะครับก็คือเรื่องของการเยียวยาครับเพราะว่าก่อนที่ท่านนายกจะลงพื้นที่นั้นเนี่ยก็มีข่าวคราวที่ออกมา ในทางที่ไม่สู้จะเป็นเรื่องดีนักนะครับว่าการเยียวยาซึ่งในขณะนี้นโยบายของภาครัฐนั้นมีความชัดเจนครับที่จะให้การเยียวยาในแต่ละกรณีนั้น สามารถที่จะ ทำให้เกิดความยุติธรรมแล้วก็บรรเทา หรือว่าเยียวยาทางด้านจิตใจของพี่น้องประชาชนฝ่ายต่างๆที่ได้รับความหรือว่าได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยฝีมือของฝ่ายใดก็แล้วแต่นะแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นและเป็นข่าวก็คือว่าเกิดมีนายหน้าหรือว่าตัวแทนที่มาทำหน้าที่ติดต่อเจรจากับรัฐนะครับเพื่อที่จะมารับผลประโยชน์ แล้วก็จะบอกว่าจะไปให้กับประชาชนซึ่งเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็มีการชัก เป็นค่าหัวคิวกันซึ่งอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการหากินบนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเรื่องนี้ท่านนายกก็ได้กำชับครับเพราะฉะนั้นหลายๆมาตรการครับยังเป็นเรื่องที่เรื่องของสถานการณ์ภาคใต้นั้นก็ยังจะต้องมีการปรับ มีการปฏิรูปมีการดูแลกันนะครับเพื่อให้นโยบายเข้าใจเข้าถึงพัฒนาได้มีการนำไปปฏิบัติอย่างแท้จริงในพื้นที่นะครับเอาละครับนี่ก็คือเรื่องแรกที่วันนี้เรามาถอดสลักกันเดี๋ยวไปพักกันสั้นๆครับเดี๋ยวกลับมาต่อกันในช่วงที่2ครับ
รายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ www.bangkokvoice.com